วันที่3กุมภาพันธ์ของทุกป,ปีเป็นวันที่เราทั้งหลายจะได้เห็นดอกป๊อปปี้บานสะพร่างไปทั่วราชนาจากักรทั้งนี้วันทหารผ่านสุก เกิดขึ้นเพื่อระลึกถึง<า>กเกียรติภูมิของนักรบอาหารตลอดจนเป็นการจำลึกถึงคุณงามความดีและวิวรกรรมของเหล่าทหารหานที่ทําให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขบ,บนพื้นแผ่นดินไทยสําหรับประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบในสงครามต่างๆมาแล้วโดยมีอนุสาวรีย์เชื้อชูเกียรติปรากฏเป็นอนุสร์อยู่ซึ่งวิวรกรรมของนักรบไทยในการรบได้แจรกระจายไปทั่วปรากฏต่อสายตาชาวโลก นับเป็นโอกาสอันดีที่ชาวไทยจะได้แสดงความระลึกถึงและช่วยเหลือทหารผ่านศึกรวมถึงครอบครัว ด้วยการสู้ดอกป๊อปปี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกกร้าหาญและเสียสละเพราะดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทยเช่นเดียวกับในต่างประเทศและมีการจำหน่ายในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกตั้งแต่ปีพุทธศักราช2511เป็นต้นมาเพราะเหล่าทหารปลาที่ทำให้พวกเราชาวไทยมีอธิปไตย <ทะ S 2> มีชาติบ้านเมือง ให้ได้อยู่อาศัยตราบช่วลูกหลานจวบจนทุกวันนี้สามคุณพาพันวันทหารผ่านศึกปลดประจำการทวาวิญญาณนักรบไม่ปลดปลงด้วย